ส่งได้ค่ะ ไปชมกิจกรรมของเด็กๆกันบ้างนะคะ ที่โรงเรียน Banbado ตำบลยุโป อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ เด็กนักเรียนก็นำเอากระดาษที่ใช้งานแล้วไปสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานศิลปะ เป็นขยะที่ใช้ได้นะคะ และก็ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ กระดาษที่ใช้งานไปแล้วคือวัสดุสำคัญที่น้องๆ โรงเรียน Banbado หมู่สาม Banbado ตำบลยุโป อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นำไปใช้เป็นสื่อในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนูนต่ำ โดยจะช่วยกันนำกระดาษไปแช่น้ำ แล้วหมักให้เปื่อยยุ่ย จากนั้นก็นำไปตำให้เนื้อละเอียด ก่อนจะนำไปผสมกับกาว เพื่อให้สามารถปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ ตามจินตนาการ พอกระดาษแห้งก็ถึงจะนำมาระบายสี เป็นผลงานศิลปะจากกระดาษรีไซเคิลค่ะ นายซันมันดือมานิ ครูผู้ดูแลกิจกรรมนี้ บอกว่าเด็กนักเรียนทุกระดับชั้น สามารถเข้าไปสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากกระดาษรีไซเคิลได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้นำเอาขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และยังช่วยฝึกสมาธิให้กับนักเรียนด้วย โดยดำเนินการมานาน สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ และผลงานของนักเรียนก็มีพัฒนาการ และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เพราะว่ามีบุคคลและองค์กรต่างๆในพื้นที่มาขอซื้อเพื่อใช้เป็นของที่ระลึก และนำไปประดับห้องส่วนเงินที่ได้ทางโรงเรียนก็จะมีการจัดแบ่งคืนให้กับเจ้าของผลงานเป็นรายได้พิเศษส่วนหนึ่งค่ะ
ส่วนเงินที่เราได้มาเนี่ยเราจะแบ่งให้กับโรงเรียน หกสิบ และก็ สี่สิบ หกสิบ ให้กับโรงเรียน เพื่อที่จะสร้างงานต่อ เช่นซื้ออุปกรณ์ แล้วก็เข้าห้องศิลปะ ซื้ออุปกรณ์นั่นซื้ออุปกรณ์นี่ทั้งหมดที่เราได้เตรียมงานไว้ แล้วก็ สี่สิบ เราจะแบ่งให้กับนักเรียนที่ได้ทำผลงานไว้
สำหรับเนื้อหาของผลงานก็จะเป็นเรื่องธรรมชาติใกล้ตัว และวิถีชีวิตที่เด็กๆคุ้นเคย ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เตรียมจะส่งเสริมให้มีการปรับเปลี่ยนไปสร้างงานประติมากรรมลอยตัว และเปลี่ยนไปใช้วัสดุจากขยะประเภทอื่นด้วยค่ะ
เราจะใช้ พลาสติก จากห่อขนมสีต่างๆ เราจะมาแยกเป็นสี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 นะครับแล้วเราก็จะใช้มาติดมาใช้แทนสี เพื่อลดเพื่อลดขยะเป็นการจัดการขยะในรูปแบบหนึ่ง และก็เป็นงานศิลปะ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามนะครับ สวยงามมากและ น่าจะเป็น นวัตกรรมชิ้นใหม่ของเราที่จะนำออกสู่ตลาดนะครับ
สำหรับโรงเรียน Banbado ก็เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หกค่ะ เรื่องรายได้พิเศษนี่ถือว่าเป็นผลพลอยได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่ได้มากกว่านั้นก็คือเด็กๆได้มีโอกาสฝึกคิด ฝึกสร้างสรรค์ และก็ได้รับการบ่มเพาะความดีงามในจิตใจค่ะ